แล้วมื้อ3วันหรือ4วันคืนหลัง อีนุ้ยหรืออีอ้อมครอบครัวมึงผู้ใดแจ้งตำรวจมาเฮือนกู กูเจ้าของชื่อเจ้าของบ้านนี่อยู่บ้านช่างแสนนี่ ซอยผมหน่อยนี่ กูรู้นะแต่กูบ่แน่แค่กูบ่ชัดเจนซื่อกูมั่นใจซื่อนะ กูบอกเลยอีก1วันกูจะเข้าไปสถานีตำรวจพร้อมทำคลิปนะกับช่องหมู่กูต่างๆนะกูจะไปขอคำตอบนะ จากสุดนั่นน่ะสุดใดที่มาน่ะ เพราะกล้องวงจรปิดกูจับได้หมด นะกูบอกเลยถ้ากูบ่ได้คำตอบนะ มีกระจายเลยล่ะคลิปนี่ ที่เขามาเฮือนกูนี่ ตรงบ้านหนองแสนกูบอกเลย นะ เพราะเจ้าของบ้านคือกูแม่กูก็บ่ได้แจ้งกูก็บ่ได้แจ้งผู้ใดแจ้งมากูแต่กูสงสัยซื่อ ว่าน่าจะเป็นมึงแต่กูต้องการความ มั่นใจนะ กูสิเมี่ยง คนที่แจ้งนะมึงแจ้งมาพอมึงติ เจ้าของเฮือนบ่ได้อยู่จักคนเจ้าของชื่อก็บ่ได้อยู่จักคนมีแต่น้องสาวกูอยู่นะ เดินตรวจตาดูอย่างตามอำเภอใจเลยนะเจ้าหน้าที่ก็